คุณไปทำแบบไม่มีขั้นตอนในการทำเนี่ย โอกาสที่มันจะโตมันก็ยากนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณน่ะไปศึกษาก่อนว่าเราจะเริ่มตรงไหนเริ่มจาก ตลาดก่อนไหมเออตลาดต้องการของแบบไหนสินค้ายังไงแล้วเรามาเริ่มปรับปรุงจากของที่เรามีอยู่ ตอบโจทย์ตลาดไปเนี่ย มันจะง่ายแต่ถ้าเกิดเราไปทำแบบที่เราทำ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 แต่ทำแตกต่างจากความต้องการของตลาดเขาหรือมันไม่ใช่สินค้าที่มีความต้องการอ่ะมันก็ไปไม่รอด การจะเลี้ยงเนี่ยถ้าตลาดมา เป็นปัจจัยแรกเลยที่สมควรอย่างยิ่ง ถ้าถ้าถ้าเราทำแล้วไม่มีตลาดเนี่ยมันไม่มีทิศทาง ผมมองการเลี้ยงวัวตอนนี้ครับเป็นเป็นสิ่งเร้าใจมากคือ มันเป็นทั้งราคาซื้อขายค่อนข้างที่จะ ล่อใจแล้วก็คนซื้อก็ซื้อราคาที่เกษตรกรอยู่ได้ตลาดเดินตลาดแข่งขันมากในช่วงนี้นะครับ มากๆเลยการพัฒนาของ บุคคลเลี้ยงวัว ตลาดก็พัฒนาบุคคลเลี้ยงวัวก็พัฒนาตาม ทำให้มันมันโตขึ้นไวมาก คนเลี้ยงวัว จริงๆปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยกับตอนเนี้ยมันก็มีมันมันก็คล้ายๆกัน ลักษณะปัจจัยพื้นฐานเนี่ยคือเราคัดสรรวัวที่ดี อายุได้ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพดีเนี่ย มันก็เป็นการระมัดระวังเบื้องต้นที่เราจะต่อยอดไปจนจุดหมายปลายทางเนี่ยมันจะความเสี่ยงน้อยแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้แล้วคุณบอกเฮ้ยเอาวัวอะไรก็ได้มาเลี้ยงเนี่ยมีโรคหรือเปล่านำโรคมาติดวัวของคุณหรือเปล่าแล้วก็ เพราะฉะนั้นอ่ะหมอดูแลเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากเขาจะแนะนำเราว่าเออควรซื้อจากตลาดหรือแหล่งที่เชื่อถือได้แล้วก็เอามาขุนในฟาร์มคุณ ถึงเวลาตรงนั้นอ่ะคุณก็ดูแลง่ายมันจะสิ่งที่ตามมามันจะน้อยเออ มันป้องกันความเสี่ยงตั้งแต่ต้นดีที่สุด ถ้าเกิดว่าตอนที่ผมพูดออกไปแล้วว่ามันก็มีคนคนต่างมุมต่างคิดแต่ตอนนี้ผมเห็น ทั้งมีคนเลี้ยง แล้วก็มีคนติดตามแล้วก็เรียกว่ามาศึกษาหาความรู้มาดูงานแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีๆเขาไปแล้วก็แต่ละภูมิภาคแต่ละสถานที่เขาก็ต้องไปจัดวางระบบไอ้ตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขของแต่ละพื้นที่เขาก็ต้องไปพัฒนาตัวเองต่อไป